เอาล่ะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าการสร้าง Minecraft Build Hack นะครับผมใน part ที่ 18 นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมี Build Hack อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเอาล่ะสำหรับอย่างแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นแบบการเอาระเบิด TNT เนี่ยมาตกแต่งเพิ่มนะครับซึ่งสำหรับอันนี้เนี่ยสร้างไม่ยากเลยนะครับมาอย่างแรกก็จะเป็นTNT 1ลูกก่อนนะครับแล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยเราจะแปะเป็น item frame ไว้ครับผมแล้วก็เป็นนาฬิกานั่นเองนะครับส่วนข้างๆเนี่ยเราก็จะแปะเป็นป้ายไม้นั่นเองครับผมมาแปะเข้าไปเลยนะครับสองฝั่งนี้ครับผมส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะแปะเทียนไขสีดำเนี่ยเป็น1อันนะครับแล้วก็จุดไฟไปเลยนี่มันก็จะดูเป็นแบบว่า TNT ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นไงเป็นการตกแต่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ build hack อย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่ารถขายสายไหมนั่นเองครับผมก็จะเป็นแบบรถสีชมพูน่ารักเลยนะครับมาอย่างแรกเนี่ยเราก็จะทุบไปบล็อกหนึ่งก่อนนะครับตรงนี้ครับผมแล้วก็ใส่เป็นแผ่น snow ไปเนี่ยประมาณ4อันนะครับ1 2 3 4นะครับผมแล้วเราก็จะวางเป็น armor stand นะครับกับหมวกสีชมพูนั่นเองอ่ะทีนี้เนี่ยเราจะต่อขึ้นมานิดนึงนะครับแบบเราจะวางหลายๆแนวนะครับผมอ่ะแล้วก็ปล่อยมันลงมาแบบนี้เลยสักประมาณแบบ4ตัวก็น่าจะได้แล้วครับนี่เป็นด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกด้านข้างนะครับผมประมาณนี้เลยปล่อยมาลงมาให้หมดครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะวางไว้ด้านบนนะครับผมแล้วก็เตรียมดันนั่นเองไป piston ลงมาครับดันรอบแรกนะครับแล้วก็รอบที่2ของเราอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะดันเป็นกระจกมาด้วยนะครับอ่ะดันกระจกลงมาแบบนี้เลยครับผมแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนตรงข้างๆเนี่ยเราก็จะแปะเป็น iron trapdoor ไว้นะครับแล้วก็เป็น iron เนี่ยต่อขึ้นมาครับ1 2 แบบนี้ครับผมแล้วก็อย่างต่อไปนะครับเราจะขุดด้านข้างนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแปะเป็น dispenser ไว้ครับเราจะปล่อยเป็น armor stand ออกมานะครับผมปล่อยออกมา1ตัวตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นหัว Wither ไว้นะครับเราก็จะดันบล็อกเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ piston เจาะลงใช่ไหมดันลงมานะครับโอเคแล้วก็ตรงข้างนี้เนี่ยอุดไปเลยก็ได้นะครับมาว่าตรงนี้ผมลืมเลยคุณผู้ชมเราจะแปะเป็นพรมสีชมพูไว้2อันตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น room ครับผมเอา banner สีขาวเนี่ยใส่เข้าไปนะครับอย่างแรกก็จะเป็นลายสีม่วงก่อนนะครับผมเอาเป็นลายขีดแบบนี้เลยกดมานะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับผมเลื่อนลงมาเป็นแบบว่าให้มันเป็นลาย fade แบบนี้นะครับกดมาเลยแล้วก็แปะไปข้างเลยครับ1 2นะครับด้านนี้ก็ด้วย1 2นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เราก็จะแปะเป็นประตูรั้วไว้นะครับเป็นของไม้ birch นั่นเองและนี่คือรถขายสายไหมนั่นเองครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างหวานแหววเลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าแผนที่อวกาศนะครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็จะเป็นบล็อก scout นะครับผมวางไป5บล็อกเลยครับ2 3 4 5 แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ความสูงเนี่ยจะเป็น3บล็อกนั่นเองนะครับวางมาแบบนี้เลยเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยข้างๆนะครับผมเราก็จะแปะเป็น trapdoor นั่นเองครับนี่ไม้ birch trapdoor นะเปลี่ยนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็น slab นะครับผม slab ไม้ birch นั่นเองแล้วก็แปะป้ายนิดนึงนะครับเอาเป็นคำว่าthe space นะครับผมกด done ไปเลยครับซึ่งอันนี้เนี่ยมัน bug ของผมนะซึ่งเราจะตกแต่งแบบใส่เป็นสีม่วงอะไรแบบนี้เข้าไปนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเราก็จะเอา item frame ล่องหนเนี่ยมาใช้กับไอ้พวกนี้นะครับเป็นเหมือนแบบดวงดาวต่างๆนะครับผมใส่เป็นไอ้พวกนี้เข้าไปเลยนะครับอันแรกก็จะเป็น Nether Star ใช่ไหมใส่เป็นแบบว่า Ender Pearl นะครับหรือแบบไฟชาร์จอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นเหมือนแบบแผนที่ดวงดาวไงมีดวงดาวต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น sunflower แล้วกันครับผมแล้วก็อีกด้านนี้เนี่ยเอาเป็น firework นะครับและเราก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับแผนที่อวกาศของเราครับเป็นไง ร่างสวยเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสร้างอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโต๊ะกินดินเนอร์ของเรานั่นเองครับผมเราก็จะขุดไป1บล็อกนะครับนี่ขุดไปเลยนะแล้วก็ใส่ไปสักประมาณแบบ1 2นะครับแล้วก็เตรียมปล่อยออกมาครับผมใส่ armor stand เข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาเลยอ่ะใส่เป็นหัว Wither เข้าไปครับผมนี่จะได้เป็นฐานแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะต่อมานิดนึงนะครับผมมาสำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็น lightning rod นะครับผมแล้วก็ดันลงมาครับเป็น piston นั่นเองดันลงมาแบบนี้ครับผมซึ่งมันก็จะได้เป็นแบบตัวฐานแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางเป็นเทียนไขไว้ด้านบนเลยนะครับนี่จุดไปเลยมันก็จะออกมาเป็นแบบว่าเชิงเทียนของเรานั่นเองนะครับซึ่งเราใช้เป็นบันไดเนี่ยครับผมวางไว้รอบๆแบบนี้เลยครับให้มันหมุนมาเรื่อยๆส่วนที่นั่งด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น dark oak นะครับอ่ะวางบันไดเจาะเข้ามาเลยครับผมแล้วข้างๆเนี่ยเราก็จะแปะเป็นป้ายไว้นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะหยิบเก้าอี้มาผิดนะครับแต่ไม่เป็นไรมันก็ดำๆเหมือนกันแหละครับผมเราก็จะใช้ item frame เนี่ยเป็นจานนะครับแล้วก็ใส่เมนูอาหารเข้าไปเลยครับผมซึ่งอันนี้คือแบบมื้อเย็นของเราเนี่ยกินปลากันหมดเลยครับแล้วก็จะเป็นถ้วยข้าวนะครับผม flower pot นั่นเองใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่วางไว้ตรงสี่มุมแบบนี้ครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับและนี่คือ build hack ในวันนี้ของเรานั่นเองครับผมซึ่งถ้าใครสนใจไหนเนี่ยก็ลองไปสร้างตามดูได้ฮะแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่า map เขาวงกตในเกม Minecraft นั่นเองครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเราติดอยู่ในเขาวงกตนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะจากวันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในโลกแล้วนะครับเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมโดนขังอยู่ในถ้ำเหรอเอาล่ะซึ่งก็น่าจะต้องไปข้างหน้านะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยสวยจัดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีป้ายอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปลองเลยดีกว่านะครับจากวันนี้กดไปอ๋อคือแบบเราจะโดนขังอยู่ข้างในใช่ป่ะซึ่งเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไรวะเนี่ยเหมือนกำลังโดนเคลื่อนย้ายนะครับจากที่ดูแล้วเนี่ยเออว่ะตรงนี้มันขยับไปเรื่อยๆเลยฮะและเราก็มาโผล่ด้านบนนะครับผมเฮ้ยเดินเคลื่อนย้ายขึ้นมาจริงด้วยว่ะเอาล่ะแล้วก็จะเป็นคนติดเกาะนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มี day one ด้วยเหรอคนติดเขาวงกตนะครับซึ่งเราสามารถแหกออกมาได้หรือเปล่าเราขุดแป๊บนึงก็ตรงนี้เนี่ยสามารถขุดออกมาได้นะครับไหนดูดิไหนดูดิข้างนอกจะมีอะไรครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบินดูเลยแล้วกันนะเพราะแบบอันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นไงแต่เรามาสำรวจนะครับคือตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีแบบบ่อน้ำนะครับผมแล้วก็ของต่างๆเนี่ยที่เอาไว้ใช้ดำรงชีวิตได้นะครับอ่ะมีป่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะซึ่งถ้าเราออกมาข้างนอกตรงนี้เนี่ยตามเขาวงกตนะครับมันก็น่าจะมีของหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูแบบกว้างๆแล้วกันจากวันนี้ออกมานะครับโหคุณผู้ชมแบบนี้โคตรใหญ่อ่ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้เพิ่มก่อนแล้วกันสักประมาณ12นะครับไหนดูดิได้เปล่าวะดูทรงแล้วไม่น่าจะพอครับอ่ะ20ไปเลยแล้วกันจากวันนี้เอาล่ะไป shader กันแป๊บหนึ่งนะครับผมคือแบบมันใหญ่มากๆเลยนะกว่ามันจะโหลดเสร็จเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตรงกลางใช่ไหมคุณผู้ชมมีพื้นที่แบบสีเขียวอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยพอเราออกมาได้ใช่ไหมมันก็จะมีเป็นโซนต่างๆอีกนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นโซนแบบว่าทะเลทรายนะครับผมเฮ้ยมีเป็นแบบเหมือนพีระมิดยักษ์ด้วยเหรอโคตรเท่นะครับแล้วด้านนี้อ่ะเรามาดูนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นทะเลนี่หว่าเป็นหมู่เกาะอะไรต่างๆเลยครับซึ่งก็คือเราก็ต้องล็อกเขาวงกตเนี่ยออกมาให้ได้อีกทีเหรอเอาล่ะแล้วก็จะมาเจอเป็นแบบเขาวงกตอีกแล้วนะครับมีหลุมด้วยนะครับผมเป็นเขาวงกตสีเขียวนะครับเป็นป่าเหรอผมบอกเลยว่าหลงแน่ครับแบบนี้เนี่ยข้างใต้ก็มีเหมืองด้วยนะครับแบบนี้ถ้าใช้เวลาเล่นเนี่ยน่าจะใช้เวลาแบบหลายวันในการเล่นเลยครับโอ้โหโซนสีเขียวตรงนี้นะครับยังไม่พออันนี้ก็ยังมีอีกนะครับผมคืออะไรวะเนี่ยเป็นแบบว่าน้ำเหรอลงมานะครับโอ้โห What the fuck อะไรวะเนี่ยสุดยอดจริงอะไรจริงวะคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครอยากได้รับประสบการณ์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้แล้วกันนะครับผมคือแบบเขาวงกตน้ำแข็งก็มีเหรอดูดิคุณผู้ชมเปลี่ยน biome มาเป็นน้ำแข็งเลยอะแล้วนึกสภาพเนี้ยผมคือแบบเรากลับมาอยู่ตรงกลางเนี่ยกว่าจะออกไปเคลียร์ได้นะครับโอ้โหโหดจริงอะไรจริงว่ะและก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าไอ้ด้านหลังของ painting เนี่ยมันเป็นชนิดไม้ที่แบบไม่ได้อยู่ในเกมนะครับผมอ่ะก็คือแบบถ้าเรามาเทียบเนี่ยมันจะไม่เหมือนไม้อะไรเลยนะครับไหนดูซิอย่างแรกเนี่ยเราก็จะหยิบทุกไม้ออกมาก่อนเลยนะครับผมในเกมที่มันมีเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไป painting ใช่ไหมไหนดูดิเรื่องนี้เราต้องลองพิสูจน์ดูครับผมเอ้ยมีหลาย painting จังวะเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน random นะครับก็อย่างแรกเนี่ยเราก็จะแบบต้องแปะกำแพงก่อนนะครับผมแปะกำแพงแบบนี้เลยแล้วก็ทุบออกนะครับเออว่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบชนิดไม้ที่ดูคล้ายเป็น spruce หรือเปล่าวะมาเดินน่าจะต้องแปะกับ barrier block เอาไว้ก่อนนะครับผมมา painting ตรงนี้เลยไหนดูด้านหลังสินี่ไงเป็นไม้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะวางทุกไม้ที่มีเลยครับไหนดูดิมันจะเป็นชนิดไม้ใหม่จริงหรือเปล่าอันนี้ไม้โอ๊กใช่ไหม spruce นะครับไปไม้ birch ครับผมวางวนไปให้หมดแล้วก็อันนี้นะครับเออว่ะคุณผู้ชมมันคือชนิดไม้ของอะไรวะเนี่ยจากที่เรียงมาเนี่ยสีไม่เหมือนอะไรเลยนะครับเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับผมก็คือแบบถ้าเราอยากสร้างกำแพงบ้านที่แบบสีไม่เหมือนปกติเนี่ยใช้ painting ก็ได้นะแล้วถ้าเป็นแบบ painting อันใหญ่เลยอ่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับเราจะแปะ painting ให้มันเป็นขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมจัดไปต้องวางตรงไหนวะอันนี้เหรอนี่ไงเป็นรูปนี้นะครับซึ่งด้านหลังก็ยังเหมือนกันนะครับผมโอเคเอาใหม่นะเทียบกับทุกไม้ใหม่ครับผมอันนี้แบบเห็นแบบชัดเจนเลยอ่ะเป็นไม้นี้ลงมานะครับปุ๊บแล้วกลับมาเป็นโอ๊กนะครับผมไม่เหมือนจริงๆด้วยนะครับสีมันจะเป็นแบบออกน้ำตาลเข้มๆนะครับผมกว่าทุกอันเลยอะ spruce ก็ไม่ใช่นะครับโอ๊กก็ไม่เชิงแปลกมากครับผมเออว่ะชนิดไม้ใหม่จริงด้วยนะแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับผมเขาบอกว่าอันไหนเนี่ยถ้าเราดึงลงมาแล้วมันจะแบบขยับตามมาด้วยนะครับซึ่งก็จะใช้เป็น sticky piston เนี่ยกับ slime block นั่นเองครับแต่วันนี้ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับมาเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็จะแบบขุดหลุมด้านใต้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น redstone block เอาไว้นะครับอย่างต่อไปก็จะเป็น sticky piston นั่นเองครับผมกับ slime block นะครับถ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมโอเคคุณผู้ชมทั้งหมดที่เราจะทดสอบเนี่ยก็จะมีอยู่8อย่างนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไล่มาเลยดีกว่าเริ่มจากสายล่อฟ้าก่อนเลยครับผมแล้วก็ item frame นะครับอย่างต่อไปก็จะเป็น amethyst นะครับกับ painting นั่นเองแล้วก็จะเป็นท็อตเนี่ยครับผมขันโยกครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นปุ่มกับป้ายนั่นเองนะครับอ่ะไหนดูซิถ้าแบบเราดึงลงมาเนี่ยอันไหนมันจะขยับตามมาด้วยนะครับเริ่มจาก2อันแรกก่อนเลยก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะทุบ redstone block ไปเลยนะครับจากวันนี้3 2 1ทุบไปดีครับอันนี้เนี่ยมันตามลงมาครับผมส่วนอันนี้ก็คือแบบค้างอยู่บนอากาศเหรอแล้วค่อยเด้งนะครับโอเคเจออย่างแรกแล้วก็จะเป็นสายล่อฟ้านั่นเองที่ตามลงมาด้วยนะครับอย่างต่อไป2อันนี้เนี่ยอันไหนจะตามลงมาหรือเปล่านะครับทุบไปเลยครับผมเอ้ยอันนี้คือแตกเลยเหรอส่วนอันนี้เนี่ยมันก็ค้างอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยหลุดเหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วถ้าเป็น2อย่างนี้ล่ะอาจจะค้างอยู่ที่อากาศก็ได้นะใครจะไปรู้แล้วครับทุบไปเลยครับผมโอ้โหเด้งพร้อมกันทั้งคู่เลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับไหนดูดิอันไหนมันจะถึกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแกอย่าเพิ่งบังดิเฮ้ยออกไปก่อนออกไปก่อนเราจะทำการทุบเลยนะครับจัดไปเอาล่ะคุณผู้ชมหายไปหมดเลยครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับผมว่าอันไหนเนี่ยมันขยับตามลงมาด้วยนะครับนั่นก็คือสายล่อฟ้านั่นเองคุณผู้ชมเป็นแค่อย่างเดียวเลยที่มันตามลงมานะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสายล่อฟ้ามันตามลงมาเนี่ยแสดงว่า End Rod ก็น่าจะตามมาปะเฮ้ยไปนึงขอลองก่อนเดี๋ยววันนี้มันต้องทดลองนะครับลอง End Rod กับโซ่ด้วยแปะไปแบบนี้เลยครับผมไหนดูดิมันจะลงมาด้วยหรือเปล่านะครับ3 2 1โยกไปดิเฮ้ยอันนี้ก็ตามลงมาด้วยนี่หว่านี่2อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าใน8อย่างที่เราลองตอนแรกเนี่ยก็คือแบบมีแค่สายล่อฟ้าเลยนะครับผมที่มันลงมาฮะแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าครับผมจัดไป โอเคมาคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Minecraft บอกว่าโซนิกแบบสมจริงนั่นเองนะครับซึ่งโซนิกมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับจัดไปโอเคอย่างแรกนะครับเราก็เจอโซนิกวิ่งมานะครับซึ่งโบกมือให้เราด้วยนะครับผมเฮ้ยน่ารักจัดครับผมซึ่งจากวันนี้เฮ้ยกิ้งไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โหกลายเป็นพายุเลยนะครับแล้วก็แบบสร้างบ้านอย่างนั้นเหรออ๋อคือแบบโซนิกเนี่ยมาสร้างบ้านความเร็วสูงนั่นเองนะครับโอ้โหเร็วจัดคุณผู้ชมเร็วจัดดูดิโอ้โหน้องช่วยสร้างบ้านให้เรานะครับเอาหลบก็ได้กันชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ